มาแล้วครับ มาแล้วครับ มีซ้ายครับคุณผู้ชมครับ มีซ้ายครับ ตึงมือครับ ตึงมือ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แม่โอ้โห
โอ้ยกินข้าวเก่งจริงๆเลยมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยป๊าป๊าถ่ายวิดีโอด้วย
โอ้
หืมเก่งอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหสุดๆเลยลูกป๊าป๊า
มดแดงครับทุกคนครับเยอะมากครับ
เดี๋ยวไปถ่ายให้เลโอดูนะเดี๋ยวไปให้เลโอกับซีต้าดูโอเคป่ะ โอเคป่ะ เออ
เยี่ยม มดแดงครับมดแดงฮะตายหน้าผมเลย
เดี๋ยวให้ซีต้าดูนะ
โอ้ย
ว่าจีน่ากินข้าวเก่งมากๆเลย
ตายแล้ว แม่มึงเป็นแผลเลย
เนี่ยดูสิเนี่ยกินคนเดียวจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เกี้ยกัดแขนกู นี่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 โอ้ยดูดิโอ้ยเหี้ยมัน โอ้โห พี่มันกัดไม่ปล่อยอ่ะตอนแรกผมมันสะบัดแล้วมันไม่ปล่อย ปากกัดแล้วตีนยกเลยเมื่อกี้ เชี่ยกัดหลังกู
โอ้
กี่ตัวแล้วลำนั้นอ่ะ
ครับ
สามเหรอ ชิบหายแล้ว สรุปยังไม่ได้เหรอ เฮ้ย เรารอดเว้ยเฮ้ยเรา แต่ลำพ่อสามนี่ไม่รู้
โอ้โหเก่งจังเลยไหนดูดิมองกล้องหน่อยสิ
ได้เพิ่มไหม เบอร์สองไม่ได้
ไหนยิ้มกับกล้องหน่อยสิโอ้โห ครับ
ทำงานต่อทำงานต่อครับคุณผู้ชมครับ
ป้าใช้อะไรแล้วป้าไม่เคยซื้ออะไรมาให้แทนให้กูเลย ฮะ ลบออก